มาดูบทที่สิบ เนาะบทที่สิบ บทที่สิบเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การถดถอยเชิงเส้นตรงนะคะหรือว่าเราเรียกว่า Linear Regression นะ ในบทนี้มันก็จะสืบเนื่องมาจากบทที่เก้านะในบทที่เก้าถ้าเรานึกถึง one way ANOVA นะ one way ANOVA เช่นเราบอกว่าเอ๊ะเราสงสัยว่าทรายมีผลต่อความแข็งของปูนหรือไม่ใช่ไหมคะเราก็ทดลองโดยใช้ทรายที่ระดับต่างๆกันจากนั้นเราก็ใช้ one way เนี่ยวิเคราะห์ว่าทรายมีผลต่อความแข็งของปูนหรือไม่ซึ่งถ้าผลออกมาว่าไม่มีผลก็คือจบไม่ต้องทำอะไรเพราะมันไม่เกี่ยวข้องกันแต่ถ้าผลออกมาปรากฏว่าเอ๊ะทรายมีผลต่อความแข็งของปูนเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะมันมีผลต่อกันอย่างไรเราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้มาทำต่อในบทที่สิบก็คือบทนี้ เราก็จะเอาข้อมูลของทรายกับความแข็งมาสร้างสมการ เราเรียกว่าเป็นสมการเส้นตรงที่เรียกว่า regression ก็คือบทที่สิบนี่เองนะคะมาสร้างเป็นสมการตรงนี้เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ซึ่ง x ก็อาจจะเป็นทราย y ก็อาจจะเป็นความแข็ง ซึ่งพอเราได้สมการตัวนี้มาปุ๊บเราก็สามารถเอาสมการตัวนี้ไปใช้พยากรณ์ได้เช่นถ้าเราอยากรู้ว่าเราใส่ทรายเข้าไปสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ความแข็งออกมาเท่าไหร่นะหรือถ้าเราต้องการปูนที่มีความแข็งเท่านี้เราจะต้องใส่ทรายเข้าไปจำนวนเท่าไหร่ นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของบทที่สิบนะ เพราะในบทที่สิบเนี่ยหลักๆก็คือเราต้องได้สมการเชิงเส้นตรงอย่างง่ายขึ้นมานะก็คือรูปนี้ y เท่ากับเบต้าศูนย์บวกเบต้า หนึ่ง x ซึ่งตอนที่เราเรียนเนี่ยสมการเส้นตรงมันก็คือ y เท่ากับ ax บวก c ใช่ไหมหรือ y เท่ากับ a บวก bx นะ y เท่ากับ a บวก bx แบบนี้ก็คือสมการเดียวกันเพียงแค่เปลี่ยนสัญลักษณ์แค่นั้นเองนะคะ โดยที่ตัวเบต้าศูนย์ก็คือ intercept ก็คือตัวที่ตัดแกน y เบต้าหนึ่งก็เป็น slope นะเป็น slope หรือสัมประสิทธิ์ถดถอยนะตัวนี้ เพราะฉะนั้นในบทนี้เราต้องหาเบต้าศูนย์ออกมาหาเบต้าหนึ่งออกมาแล้วก็มาเขียนในสมการนี้นะคะ เบื้องต้นเนี่ยเราจะมีข้อมูลอยู่สองกลุ่ม คือกลุ่มที่เป็นตัวแปร x กับกลุ่มที่เป็นตัวแปร y เพื่อที่เราจะเอาข้อมูลตรงนี้มาสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y นะทีนี้ในการคำนวณเนี่ยมันก็มีขั้นตอนไม่ยากเลยนะคะ จากข้อมูลตั้งต้นระหว่าง x กับ y นะเราจะเห็นว่าตอนนี้เรามี x กับ y เนี่ยมีหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่ตรงนี้ n เล็กก็คือห้ามีทั้งหมดห้าคู่ เบื้องต้นให้เราเราเอาทั้งห้าคู่นี้ ใส่เข้าไปในเครื่องคิดเลขนะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนนะคะว่าใส่เข้าไปยังไงพอใส่ไปแล้วเนี่ยเราก็คำนวณออกมานะคำนวณออกมาคำนวณค่าทั้งหมดเจ็ดค่า ค่าเจ็ดค่านะ ตัวแรกก็คือ sum x sum x ก็คือผลรวมของ x รวมกันลงมา sum x กำลังสองก็คือจับ x นะสิบกำลังสองบวกสิบสามกำลังสองบวกยกกำลังสองแล้วบวกกันลงมาก็คือ sum x กำลังสอง นะ sum y กับ sum y กำลังสองก็ทำเหมือน x เมื่อสักครู่นี้แต่เปลี่ยนมาเป็นของ y นะ จากนั้น sum xy sum xy ก็คือจับเอาคู่แรกเอา xy คูณกันได้เท่าไหร่จดไว้ xy คูณกันคู่ที่สองจดไว้ทำมาเรื่อยๆแล้วก็หาผลรวมของ xy ตรงนี้ ก็จะได้เป็น sum xy จากนั้นหาค่าเฉลี่ยของ x แล้วก็หาค่าเฉลี่ยของ y ก็จะได้เบื้องต้นเจ็ดตัว ซึ่งเดี๋ยวเรากดเครื่องคิดเลขได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะสอนให้กดออกมาปุ๊บมันจะออกมาเจ็ดค่านะคะเจ็ดค่า ทีนี้พอได้เจ็ดค่านี้แล้วเอาไปทำอะไรนะเอาไปทำอะไร เราเอาไปหาค่าต่อหา s นะจะได้ s x x s y y แล้วก็ s x y โดยที่ s x x นะเราก็จะเอาค่าเจ็ดค่าเนี่ยมาหา เอา sum x กำลังสองลบด้วย sum x ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย n n ก็คือจำนวนคู่นะคะ syy ก็เอา sum y กำลังสองลบด้วย sum y ทั้งหมดกำลังสองหารด้วย n ตัวสุดท้าย sxy ก็เท่ากับ sum xy ลบด้วย sum x คูณ sum y หารด้วย n นะพอเราได้ sxx syy และ sxy สามตัวนี้แล้วเราก็ไปหาเบต้าศูนย์กับเบต้าหนึ่ง นะคะ หาเบต้าหนึ่งก่อนเบต้าหนึ่งจะเท่ากับ sxy หาร sxx เมื่อสักครู่นี้หาไว้แล้วนะ s เราก็มาแทนในสูตรก็จะได้เบต้าหนึ่ง พอได้เบต้าหนึ่งก็ไปหาเบต้าศูนย์ เบต้าศูนย์จะเท่ากับอ่า y bar ลบเบต้าหนึ่งคูณกับ x bar ตอนนี้เราก็จะได้ทั้งเบต้าศูนย์แล้วก็เบต้าหนึ่งเราก็จะเอาไปสร้างสมการ อ่า regression นะคะ ก็เบต้าศูนย์เบต้าหนึ่งมาแทนในสมการก็จะได้รูปนี้ออกมา ตอนนี้ก็ได้สมการละ ทีนี้สมการนี้ยังเอาไปใช้ไม่ได้เราต้องมีการทดสอบนิดนึงว่าเอ๊ะสมการตัวนี้มันควรจะเอาไปใช้ได้หรือไม่ได้นะวิธีการทดสอบทดสอบแค่หนึ่งอย่างนะทดสอบแค่หนึ่งอย่างก็คือทดสอบความสัมพันธ์หรือทดสอบสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ก็คือค่า r ทดสอบค่า r ตัวนี้จากสูตรตรงนี้นะคะ r เท่ากับ sxy หารด้วย square root sxx คูณกับ syy ได้ค่า R ออกมาเนี่ย ค่า R มันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า x กับ y ยังมีความสัมพันธ์กันไหม คือถ้ามันสัมพันธ์กันต่ำสมการนี้ก็ไม่ควรจะนำไปใช้ เนาะเวลาเราดูว่ามันสัมพันธ์กันมากน้อยเนี่ย ปกติเราค่า x กับ y ไปพอตกราฟระหว่าง x กับ y ถ้าพอตอย่างสมมติเมื่อสักครู่เนี่ยเรามี ห้า คู่ใช่ไหมคะ เราไปพอต x y บนกราฟเดียวกันเนี่ย บนแกน x แกน y ถ้าลักษณะจุดของมันเนี่ยมีลักษณะที่ต่อต่อกันเป็นเส้นตรง ถ้ามันยิ่งเข้าใกล้เส้นตรงมากแค่ไหน ค่า r มันก็จะยิ่งเข้าใกล้หนึ่ง หรือถ้ามัน เป็นทิศลงก็คือแปรผกผันกราฟมันอาจจะลง แต่ลงในลักษณะที่เข้าใกล้เส้นตรง ก็คือยิ่งเข้าใกล้เส้นตรง มันก็ยิ่งเข้าใกล้ลบหนึ่ง เพราะ r เนี่ยมันควรจะเข้าใกล้ลบหนึ่งหรือว่าหนึ่งก็ได้ ถ้าเข้าใกล้หนึ่งก็เป็นแปรผันตรง ถ้าเข้าใกล้ลบหนึ่งก็เป็นแปรผกผัน เพราะค่าที่เขายอมรับได้ส่วนมากก็คือ r เนี่ยมันควรจะมากกว่า ศูนย์จุดแปด นะคะ มากกว่า ศูนย์จุดแปด จริงๆเป็น absolute r ก็ได้นะ เพราะว่าถ้า r สมมติ r ได้ลบ ศูนย์จุดเก้า มันก็โอเคถือว่าใช้ได้เนาะ เพราะ absolute ของ r มันควรจะมากกว่า ศูนย์จุดแปด จะถือว่า x กับ y มีความสัมพันธ์กันสูง สมการก็นำไปใช้งานได้ นะ อ่ะทีนี้ลองดูนะ ใครที่มีเครื่องคิดเลขลองขึ้นมานะ อ่ะไม่ได้ยากเลยนะอันนี้ เพราะเดี๋ยวมีควิซนะ ถ้าใครที่กดตามเดี๋ยวก็ทำแป๊บเดียวเองข้อนี้นะคะ เขาบอกสถาบันความงามแห่งหนึ่ง ต้องการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความสูงก็เป็นเซนติเมตร แล้วก็น้ำหนักเป็นกิโลของหญิงไทย สิบห้า ปีขึ้นไป เขาก็สุ่มนะสุ่มตัวอย่าง อันนี้ สิบ คนนะอาจารย์ขอแก้นะเป็น สิบ คน สิบ คนก็คือเป็นความสูงแล้วก็น้ำหนักของหญิงไทย สิบ คน นะ ก็อย่างคนแรกเนี่ยก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบหก หนัก ห้าสิบเจ็ด โหดูน้ำหนักแล้ว น่าจะได้แค่แขนอาจารย์ข้างเดียวนะคะ อ่ะมันได้มา สิบ ค่านะ สิบ ค่า เขาให้เราสร้างสมการถดถอยเชิงเส้นตรงนะ อ่ะเริ่มต้นอ่ะเปิดเครื่องคิดเลขนะ เปิดเครื่องคิดเลขนะ ทีนี้เครื่องคิดเลขก็จะมีอยู่ สองสาม รุ่นเนาะเหมือนที่เราเคยทำครั้งก่อนใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้ เปิดเครื่องคิดเลขก่อนนะ สำหรับ เอฟ เอ็กซ์ ห้าพันแปด เนาะเราก็กด กดโหมดใช่ไหมกดโหมดนะกดโหมด แล้วเราเลือกไปที่ สี่ ก็คือ อาร์ อี จี ยังไม่ต้องลงทะเบียนนะคะ อาร์ อี จี อ่า สำหรับรุ่น เก้าพัน กว่าๆใช่ไหมรุ่น เอฟ เอ็กซ์ เก้าพัน หรืออะไรสักอย่างที่ครั้งที่แล้ว เรากดเข้าไปที่โหมด กดโหมดแล้วก็เลือก หนึ่ง ใช่ไหมที่เป็น stat นะลองกดตามนะ กดที่เป็น stat โอเค พอกด stat แล้ว ถ้าจำไม่ผิดมันจะไม่มี reg เนาะ มันจะเป็น a บวก bx เราลองดูนะคะว่ามีหรือเปล่า ถ้ากดโหมดแล้วกดหนึ่งเข้าไป stat เนาะ แล้วก็จะมีให้เลือก a บวก bx พอดีวันนี้อาจารย์ไม่ได้เอาเครื่องคิดเลขอีกรุ่นหนึ่งมานะ ถ้าถ้าใครไม่ทันทวงได้นะ เข้าไปดูมันจะมี a บวก bx กดเข้าไปเนาะกดเข้าไป ท้ายที่สุดจะได้เหมือนกันก็คือจะได้เป็นเมทริกซ์สองคอลัมน์ ก็เป็น x กับ y ทันไหม อ่า ตอนนี้เป็นเมทริกซ์สองช่องนะ ให้เราคีย์ข้อมูล อ่า คีย์ข้อมูลแบบนี้ อ่า เดี๋ยวอาจารย์จะรอนะ ใครที่ทดลองไปเลย เช่น คู่แรกก็เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก กับ ห้าสิบเจ็ด คุณก็คีย์เข้าไปนะ คู่ที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กับ สี่สิบห้า คุณก็คีย์เข้าไป คีย์เข้าไปทั้งหมด สิบ คู่ อ่า ช่วงนี้ลองคีย์เข้าไปนะคะอ่า เดี๋ยวอาจารย์บอกให้เนาะสำหรับใครที่ต้องเปิดเปิดปิดปิดตรงนี้ คู่แรก หนึ่งร้อยหกสิบหก ห้าสิบเจ็ด คู่ที่สอง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม สี่สิบห้า คู่ที่สาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สี่สิบห้า คู่ที่สี่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ห้าสิบ คู่ที่ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สี่สิบเอ็ด คู่ที่หก หนึ่งร้อยห้าสิบ สามสิบเก้า คู่ที่เจ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สี่สิบหก คู่ที่แปด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ห้าสิบห้า คู่ที่เก้า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ห้าสิบสอง คู่ที่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ สี่สิบสอง โอเคนะ อ่า ทีนี้ถ้าคีย์ครบแล้ว ถ้าเป็นรุ่น ห้าพันแปด ใจเย็นนะ อย่าเพิ่งกดนะ รุ่น ห้าพันแปด กดฟังก์ชัน ห้าพันแปด นะ กดฟังก์ชันแล้วกดเลขหก result นะ กดฟังก์ชันแล้วกดเลขหก result ถ้าเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ เก้าพัน กว่าเนาะอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ก็กด เอ ซี เหมือนกับที่เราทำครั้งที่แล้ว กด เอ ซี นะ กด เอ ซี หน้าจอมันจะขึ้นเลขศูนย์ใช่ไหม กด เอ ซี หน้าจอขึ้นเลขศูนย์ จากนั้นกด Shift แล้วก็ Stat กด Shift แล้วก็ Stat เหมือนเดิมเลยนะ กด Shift แล้วก็ Stat อ่า ทีนี้ค้างไว้ก่อนนะ กด Shift Stat ทีนี้รุ่น ห้าพันแปด พอกด หก Result ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเลขหนึ่งกับเลขสองให้เราเลือกเนาะ เราเลือกเลขหนึ่งนะคะที่เป็นสอง วี เอ อาร์ ก็คือสอง variable นะ เราเลือกเลขหนึ่งนะคะ เลือกเลขหนึ่งก็คือเราจะหาค่าต่างๆนะ เลือกเลขหนึ่ง สำหรับอีกอ่า อีกรุ่นหนึ่งเนาะพอกด Shift Stat ปุ๊บ มันก็จะมีค่า มันจะมีเลขขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ค่าที่เราต้องการนะ มันจะมีใช้อยู่ สอง ตัวก็คือที่เป็น sum น่าจะกด สาม นะ ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะ จะมี sum กับหมายเลข สี่ ก็คือ var เพราะฉะนั้นเรากด sum มันก็จะมีค่าเกี่ยวกับผลอ่า sum summation ทั้งหลาย พวก sum x sum y sum x y sum y กำลังสอง sum x กำลังสองนะตรงนั้น แล้วทีนี้พอได้ครบตรงนี้แล้วเราก็มากดเลข สี่ เลข สี่ เราก็จะได้ค่า var ทั้งหลายก็พวก x bar y bar อะไรต่างๆ ก็มากดตรงนี้นะ ถ้าเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ เก้าพัน กว่าเนี้ยก็จะกด สอง ข้อก็คือข้อ สาม กับข้อ สี่ ก็คือกด sum กับกด var อ่าแต่ถ้าเป็นรุ่น ห้าพันแปดร้อย ก็เราเลือกเลข หนึ่ง ก็เป็น สอง variable ตรงนี้ พอกดมามันก็จะออกค่ามาทั้งหมด เราก็เลื่อนลูกศรลงมาเนาะมันก็จะมีเหมือนที่เห็นนี่แหละก็คือมี x bar มี sum x sum x กำลังสองเลื่อนลูกศรมาเรื่อยๆ มันก็จะมี sum y sum y กำลังสอง sum x y ต่างๆ เราก็เจ็ดอ่าเราก็ดูค่าตรงนี้แล้วเราก็จดออกมานะเวลาทำข้อสอบหรือเวลาทำ quiz ก็เจ็ดค่านะเจ็ดอ่าจดออกมาเจ็ดค่าแบบนี้ ก็จะมี sum x sum x กำลังสอง sum y sum y กำลังสอง sum x y x bar y bar มีเจ็ดตัว ไม่รู้ได้เท่าอาจารย์หรือเปล่านะอ่าลองเช็คดูนะอ่าโอเคนะ ตอนนี้เจ็ดค่านี้นะได้เจ็ดค่าละ ทีนี้เจ็ดค่านี้เราก็เอาไปแทนสูตรเพื่อหา s ใช่ไหมคะ ไปแทนสูตรนะอ่าได้เจ็ดค่านี้ไปแทนสูตร สูตรแรก s x x นะ s x x เราก็แทนตัวแรกเขาบอก sum x กำลังสองก็แทนเข้าไป ลบด้วยเนาะข้างบน sum x เอา sum x แล้วก็ยกกำลังสองหารด้วย n ก็คือสิบคู่นะได้คำตอบออกมาอ่าต่อไป sum yy ก็เหมือนกันแทนค่า sum y กำลังสองหาไว้แล้ว sum y ยกกำลังสองหารสิบได้คำตอบออกมานะอ่าตัวที่สาม sxy ก็เป็น sum xy ใส่ค่าเข้าไป sum x คูณ sum y แล้วก็หาร n ก็คือสิบได้ค่าออกมา ตอนนี้ได้ sxx syy แล้วก็ sxy นะสามตัวนี้ เอาสามตัวนี้มาหาเบต้าศูนย์กับเบต้าหนึ่งนะ เบต้าหนึ่งก็ได้จาก เอส วาย วาย เนาะ เอส เอ็กซ์ วาย หารด้วย เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะตรงนี้ เอส เอ็กซ์ วาย เราเท่ากับ สองแปดสามจุดแปด หาร เอส เอ็กซ์ เอ็กซ์ ก็คือ สามหนึ่งสี่จุดสี่ ได้ออกมาอ่ะขอเป็นห้าตำแหน่งนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาตรวจสอบจะได้ตรวจสอบง่ายๆ นะห้าตำแหน่ง จากนั้นเอาเบต้าหนึ่งไปแทนเพื่อหาเบต้าศูนย์ ก็จะได้ y bar สี่สิบเจ็ดจุดสอง ลบด้วยเบต้าหนึ่งหาไว้แล้วนะแล้วก็คูณกับ x bar ก็จะได้ค่าออกมานะค่าเบต้าศูนย์ติดลบก็ได้นะคะ พอได้เบต้าศูนย์เบต้าหนึ่งก็เอาไปเข้าสมการเราก็จะได้สมการออกมาเป็น y เท่ากับลบ เก้าสิบห้าจุดศูนย์หกศูนย์เจ็ดเก้า บวก ศูนย์จุดเก้าศูนย์หกเจ็ด x อันนี้เราเรียกว่าสมการ Linear Regression หรือสมการถดถอยเชิงเส้นนะเชิงเส้นตรงนะคะ พอได้สมการตัวนี้ก็เหลือวิธีการตรวจสอบใช่ไหมคะเราต้องตรวจสอบค่า r ว่ามันมีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหน ถ้า r เนี่ยมันมากกว่า ศูนย์จุดแปด ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด ขึ้นไปก็ถือว่า x y สัมพันธ์กันมากเราก็นำสมการไปใช้ได้อ่าเราก็มาทดสอบค่า r ก็แทนค่าเข้าไปเอา s สามตัวมาแทนค่านะคะได้ตรงนี้ออกมา ศูนย์จุดแปดเจ็ดแปดเก้าห้า มันมากกว่า ศูนย์จุดแปด ก็แสดงว่า x กับ y มีความสัมพันธ์กันสูงก็แสดงว่าสมการนี้นำไปใช้งานได้ นะมันต้องมีความสัมพันธ์กันที่สูงนะคะเพราะว่าจะได้พยากรณ์ได้ว่าเอ๊ะถ้า x เท่านี้ y จะเป็นเท่าไหร่หรือ y เท่านี้ x เป็นเท่าไหร่นะ อ่าก็เรียบร้อยพอถึงตรงนี้ก็เรียบร้อยนะคะสมการนี้ก็นำไปใช้ได้ ทีนี้เวลาทำข้อสอบเนาะสิ่งที่อาจารย์จะถาม พอเราได้สมการตัวนี้แล้วเราทดสอบสมการละสมการใช้ได้อ่าอย่างเช่นอันนี้สมมุติว่าเป็นความสูงกับน้ำหนักใช่ไหม x คือความสูง y เป็นน้ำหนัก อาจารย์จะถามขึ้นมาว่า ถ้าสมมุติว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะคิดว่าเขาควรจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ เราก็เอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมาแทนตัว x ใช่ไหมครับเพราะเป็นน้ำหนักแทนเข้าไปใน x แทนในสมการก็จะได้ค่า y ออกมาก็คือแทน x คือส่วนสูงเนาะแทนออกมาได้ค่า y ก็คือน้ำหนักก็จะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะหนักเท่ากับเท่านี้ หรือถ้าอาจารย์บอกว่าถ้าเจอผู้หญิงคนหนึ่งหนักเท่ากับเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบกิโลอาจารย์ก็แทนเจ็ดสิบเข้าไปใน y นะแทนเข้าไปตรงนี้ก็แก้สมการก็จะได้ x ออกมาก็คือเขาน่าจะสูงเท่ากับเท่านี้เซนติเมตรนะอันนี้ก็เป็นการนำเอาสมการตัวนี้ไปพยากรณ์ค่า นะคะ พอได้ไหม ไม่ยากเนาะทีนี้มันจะมีวิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบอ่าเดี๋ยวจะแสดงวิธีตรวจสอบให้ดู ในขั้นตอนที่เรากดอ่าเราป้อนค่าเข้าไปแล้วเป็นช่อง x กับช่อง y จำได้ไหม แล้วทีนี้เครื่องแรกเรากด หก result เครื่องที่สองอีกรุ่นหนึ่งเรากด เอ ซี แล้วกด Shift Stat นะมาถึงขั้นตอนตรงเนี้ย มันจะมีตรงช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือ อ่าตรงนี้ เอารุ่นแรกก่อนนะ ห้าพันแปด พอเรากด หก result แล้วมันจะขึ้นตรงนี้ที่เป็น สอง variable กับ สอง ที่เป็น อาร์ อี จี เดิมเนี่ยแสดงวิธีทำอาจารย์ให้เลือก หนึ่ง ก็คือเลือก สอง variable เราได้ค่าต่างๆ ก็มาคำนวณตามที่เราทำไปแล้ว ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเราย้อนกลับมานะย้อนกลับมา พอย้อนกลับมาให้เราเลือก สอง ที่เป็น อาร์ อี จี ตรงนี้นะเลือก สอง อาร์ อี จี ตรงนี้ไม่ใช่ลงทะเบียนนะคะ กด สอง อาร์ อี จี ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้ อันนี้เอา ห้าพันแปด ก่อนนะ พอกด สอง ปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้นะ ขึ้นตรงนี้ เราก็เลือก หนึ่ง เป็นลายตรงนี้ก็คือ linear นะคะ ย่อมาจาก linear กด หนึ่ง เพราะเราเป็นสมการเส้นตรงนะคะ ก็คือ linear พอกด หนึ่ง ปุ๊บ มันจะออกมาตรงนี้ นะ ออกมาตรงนี้ให้ ทีนี้ตรงนี้คืออะไร y เท่ากับ ax บวก b เราดูค่า a ค่า b และค่า r นะอ่ะเราลองมาเทียบชัดๆเลย ตอนแรกเราคำนวณเราได้เบต้าหนึ่งเบต้าศูนย์และ r ใช่ไหมคะ ทีนี้อาจารย์บอกว่าให้ลองกดเครื่องคิดเลขเมื่อสักครู่นี้ตรวจสอบ เราจะเห็นว่าค่า a ของเราเนี่ยเมื่อกดจากเครื่องคิดเลขก็คือคือค่าเบต้าหนึ่ง ค่า b ตรงนี้ก็คือค่าเบต้าศูนย์ ค่า r ก็คือก็คือค่า r นะได้ค่าเท่าเท่ากับเท่านี้ ค่าตรงนี้มันอาจจะเพี้ยนนิดนึงเนื่องจากว่าเวลาเราคำนวณเนี่ยเวลาเราคิดคำนวณสูตรเนี่ยผ่านสูตรเนี่ยเรามีการปัดค่านะปัดค่ามันก็เลยเพี้ยนไปนิดนึงซึ่งในเครื่องคิดเลขตรงนี้มันไม่ได้ปัด เพราะเวลาคำนวณออกมาแล้วได้ค่าออกมาเราก็อาจจะกดตรงนี้มาเช็คดูถ้ามันใกล้เคียงเราก็เออน่าจะถูกละ แต่ทีนี้เวลาไปใช้งานจริงเนาะเช่นเราไปฝึกงานหรือไปทำงานเนี่ยแล้วเขาให้หาความสัมพันธ์ระหว่างตัวเลขสองกลุ่มเนาะไม่ว่าจะเป็น ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างสารเคมีความสัมพันธ์ระหว่างอะไรก็ตามเราก็ป้อนค่าเหมือนที่อาจารย์สอนนี่แหละแล้วก็กดโดยเลือกตรงนี้เลือก ไอ จี มันจะให้ค่าตรงนี้ออกมา พอให้ค่าตรงนี้ออกมาปุ๊บแบบนี้นะแบบหน้าจอนี้เราก็เขียนได้เลยว่า y เท่ากับ a ก็คือตัวนี้ใช่ไหม y เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สองเจ็ด x บวก อ่าบวกอันตรงนี้ตรงนี้เป็นลบก็เป็นลบ เก้าสิบห้าจุดศูนย์ หกหนึ่งศูนย์เจ็ด นะก็ได้ตรงนี้ โดยที่เราดูได้ได้เลยว่าเอ๊ะสมการนี้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ R ตรงนี้มันมากกว่า ศูนย์จุดแปด ก็แสดงว่าสมการนี้ใช้ได้ แสดงว่าสองค่ามันมีความสัมพันธ์กัน แต่ถ้าคีย์ข้อมูลไปแล้วปุ๊บกดออกมา R เท่ากับ ศูนย์จุดสี่ แล้วก็บอกโอ้ข้อมูลมันไม่สัมพันธ์กัน ก็ใช้ไม่ได้นะคะ ก็จบเนาะ สำหรับอีกรุ่นหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะ พอมาถึงจุดที่เป็นให้เลือกหนึ่ง variable เนี่ย เราก็เลือกเลือกที่เป็น reg เนาะ ตรงที่เป็นสาม sum สี่ variable เนาะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งได้เป็นห้า เราก็เลือก reg ที่หมายเลขห้า มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรา นะ เราก็ไว้ตรวจสอบได้ อ่ามาถึงตรงนี้มีใครสงสัยอะไรไหม บทนี้ไม่ยากนะ เพราะฉะนั้นบทนี้ไม่ยาก เพราะฉะนั้น quiz วันนี้ quiz สุดท้ายละ quiz ที่สิบเอ็ด เยอะเหมือนกันเนาะสิบเอ็ด quiz quiz ที่สิบเอ็ดก็คือเราก็จะ ทำในห้องนี้แหละ แล้วก็ส่งภายในสี่โมงเย็นนะครับ เพราะดูแล้วไม่ยากอะไรเลยนะ แล้วถ้าใครสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามอาจารย์ ก็คือเวลาทำเนี่ย รอบแรกเนาะก็คือให้เราแสดงค่านะ โดยกด วี เอ อาร์ นะ แล้วก็แสดงค่าตามสูตรที่อาจารย์ให้ ส่วนที่กดจาก อาร์ อี จี ตอนข้างหลังที่อาจารย์แนะนำให้ตรงนี้เอาไว้ตรวจสอบเฉยๆนะเอาไว้ตรวจสอบ ไม่ใช่กดตรงนี้ออกมาเลยแล้วเขียนแค่คำตอบนะ อันนี้อาจารย์ให้ศูนย์นะ ต้องแสดงวิธีทำมาด้วยนะคะ